เด้อพี่น้องเอ้ยหมู่เจ้าเบิ่งซอยแพทย์นั่นนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ป๊าด สวยงามจริงๆค่ะนี่ กำไรชีวิตเด้อนี่ กำไรชีวิตของมาดามกับของพ่อแม่พี่น้อง ชัดๆจ้ะ เนาะ เนี่ยเขาเอิ่นกำไรชีวิต ความงามจากธรรมชาติเพิ่นมอบให้เฮา สูดรับเข้าไปเต็มๆจ้ะ เฮ้ย มาเดินสวยอยู่ในพุ่มอีกแล้วผู้น่ะหมู่เจ้าเบิ่ง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เข้าป่าอีกแล้วอยู่บ่ได้พ่อแม่พี่น้องคุยกับเอ๋ยสวยอยู่ว่า เขาเขาอันข้าวว่ามีเสือดำกับย่านอยู่เพิ่นว่าบ่กล้าไปใส่นอนข้างโซฟาอยู่ วันที่นี่นอนไปนอนมาเฮ้ยมายางป่าไกลๆบ้านดีกว่าเพิ่นว่า <laughs> อดบ่ได้พี่น้องแต่ลมแห้งๆเด้อจ้ะเดี๋ยวใส่เบิ่งดอกไม้ป่าเบิ่งความสวยความงามของป่าเด้อจ้ะเด้อช่วงนี้กะในป่าก็มีดอกไม้ให้เฮารับชมมีผักให้เฮาได้เก็บเนาะจ้ะเนาะธรรมชาติล้วนๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะไปรับชมกันเลยจ้า นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องสวยงามเหลือเกินนี่ ออกมามาได้เห็นจังซี่มันก็มีความสุข แต่ขออภัยในความลมแรงเด้อจ้ะเด้อ ขออภัยมากจ้ะในความที่ลมแรงมาก มื้อนี้ลมแห้งบ่ว่าแต่มื้อนี้ช่วงนี้ ช่วงนี้ลมสิแห้งจักหน่อยจ้ะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ดอกทิวลิปเด้อจ้ะเด้อเพิ่นไหวเห็นบ่ สวยสวยนี่ คล้ายๆใบบัวบกเลยจ้า นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ดอกไม้สวยงามเนาะ นี่ไหม อุ้ย ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันไม่รู้แต่สิพามาเบิ่งผักบุ้งแน่ ผักเสียนแน่ล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ของป่าเฮานี่ล่ะที่อยู่ในป่า เพราะว่าป่านี่คนย่างพลุกพล่านอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง บ่เป็นตาย้านดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเนาะพุ่นน่ะ เห็นบ่คะสวยไหมล่ะ จังสีจังสีที่มาดามแล้วมา มาย่างป่าเนาะจ้ะเนาะ สวยงามเหลือเกินจ้ะ มุมเมื่อกี้ว่าสวยมองไปทางนู้นสิคะพี่น้องดูสิป๊าดนั่นทางงามพุ่นนะ อัน ทะเลน้ำลงคักแล้วแต่ว่าลมแห้งแห้งพี่น้อง หน้านี้ก็เบื่อกับลมนี่แหละจ้า ขึ้นมาทั้งเทิงนี่ก็บ่ค่อย ลม ลมกับ เพื่อมาเพิ่นลมแบบว่า สัตว์สูงนะจ๊ะเนาะเพิ่นบ่สัตว์ต่ำปานใด มามีมีต้นลำต้นของต้นไม้บังไว้ นี่จ้ะ โอ้โห พี่น้องงามไปนะเห็นบ่ค่ะ งามงาม โอ้โหสวยจริงๆพี่น้องค่ะ โอ้ย หมู่เจ้าเบิ่งติล่ะเต็มไปด้วยดอกไม้เนาะ อุ้ยงามอลังการงานสร้างพุ่นนะ อุ้ย เต็ม สวยจริงๆฮะสองฝั่งเลยพี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งฝั่งนี้นำพุ่นนะ หมู่เจ้าเบิ่งติล่ะ สวยไหมคะ สวยบ่ พุ่นน่ะ โอ้ ย เอาแดดมาแล้ว เลิศค่ะเลิศ งามคักเนาะ โอ้โหสวยจริงๆค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ได้โกหกนะจ๊ะ วันนี้เนี่ยว่าสิพามาเบิง ผักเสียน <laughs> ผักบุ้ง มาเจอ ดอกใหม่อีกแล้ว เฮ้ย นี่ งามคักเด้อพี่น้องเอ้ยหมูเจ้าเบิง ซอยแพทย์นั่นนี่เบิงเบิงเบิง ป๊าด สวยงามจริงๆค่ะนี่ กำไรชีวิตได้นี่ กำไรชีวิตของมาดามกับของพ่อแม่พี่น้อง ชัดๆจ้ะ เนาะ เนี่ยเขาเอิ่นกำไรชีวิต ความงามจากธรรมชาติเพิ่นมอบให้เฮา สูดรับเข้าไปเต็มๆจ้ะ เฮ้ย มาเดินสวยอยู่ในพุ่มอีกแล้วผู้น่ะมูเจ้าเบิง ยาย ปาดปาดปาติโชบักโม่บักแตงเนาะ เฮ้ย อย่าไปนอนเกือกเด้อบ่ยานเห็บ <laughs> อิ้ว ปาสิพาไปเบิงผักบุ้ง วนขึ้นไปเบิงผักบุ้ง ผู้น่ะพี่น้องมูเจ้าเบิงเฮ้ย โพดโพแล้ว ความงามของเจ้านะ ยาย เดี๋ยวบ่ทันพ่อ ให้เบิ่งอีก เพี่ย ขึ้นมาติละเบิ่งติละ โพดโพบักโม่บักแตง พุ่นน่ะ สาบลาบอยู่เนาะ ดอกขาวๆเพิ่น งาม งามมากงามมาก งามจริงๆพุ่นน่ะ เฮ้ย เต็มอยู่พุ่นน่ะ สวรรค์บนดินชัดๆเอาพอก่อนพี่น้อง ขออนุญาตเศร้าก่อน ให้เศร้าก่อนเด้อ เมีย ปีนเขาได้นี่ <laughs> เฮ้ยเมีย นี่ก็เป็นดงผักบุ้งเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ทางใต้ก็มีเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งอยู่ตอนยางขึ้นมาเทิงๆก่อน เพราะว่าลมมันแห้งแหมข้างนอกก็เลยบ่ทันอยากถ่ายให้เบิ่ง พอตอนนี้แพทมาเห็นไหวตอนแพทมาย่างหาเห็ดนะจ๊ะเนาะ มีแต่ มีแต่ล่ำเล่าแหละ พอนขึ้นอยู่พี่น้องเห็นบ่ เนี่ย บ่ทันขึ้นซ้ำ ยังยังเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางใต้มีอยู่มีมี หวังว่าเฮาออกไปเนี่ยไอ้ ลมสิบ่แห้งเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ไป มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหมในป่าเนี่ย มีแต่ดอกไม้สวยๆเฮานี่แหล้ว เฮ้ย งามคักงามแน่ เนาะ นี่ก็คือผักชีล้อมนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องผักชีล้อมกำลังใหญ่กำลังงามจ้ะยังบ่เก็บเพิ่นดอกนี่ก็ดงผักบุ้งทั้งนั้นเลยจ้ะนี่ดงผักบุ้งเนาะดงใหญ่เติบจ้ะ พุ่นน่ะ ดงผักบุ้งของเรายังยังไม่จ่อยังไม่จ่อ ย่างไปย่างมามาลัดผี โอ้โหบ่เคยมาจากเถื่อทางนี้นะพี่น้อง นะ ย่างมาสอดผีเนาะ บ่เคยมาจากเถื่อเลย ไม่เคยมา มีหอดหมองเพิ่นเลี้ยงเมืองเลี้ยงมามีหอด สานางสาหนามอีหยังปุ่นนะ เออ เลิศนะคะ เป็นอะไรไม่รู้ แต่ว่า เฮาสิว่าย่างเข้าไปผุ่นดอกเฮาสิเลี้ยวเขานี่ จะเลี้ยวเข้านี่แล้วก็เดินขึ้นนู่น เอาปีนเขาอีกแล้วมาดาม ปีนเขาอีกแล้วเหรอ เหนื่อยอีกแล้วเหรอ <laughs> เนาะปีนเขาอีกแล้วจ้ะ <laughs> ไป ปีนไปเพื่อไปเจอของดีเพื่อไปเจอผักเสียน เพื่อไปเจอดงผักเสียนเต็มป่าอยู่ทำไงล่ะคุณมาดาม โอ้ย งามผักงามเนี่ย ค่อยๆปีนขึ้นเนาะ อืม โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยแต่สู้จ้ะ เหนื่อยแต่ไม่ถอยนะ เดี๋ยวพาเดี่ยวลง ถ่ายรูปสวยๆตรงนี้หน่อยนึง มา มาถ่ายรูป ธรรมดาเด้อพี่น้อง อู้มองหันมีแรงน้ำ เมื่อย มานั่งถ่ายรูปสวยๆ ตาบ่ซ้ำกัน เพราะว่าหยัง ตาบวมข้างหนึ่งเป็นภูมิแพ้ พ่อแม่พี่น้อง ปานนั้นก็ออกป่าอยู่ว่าเศร้ามาคัก เจ้าสิย่างตัดมาอย่างนี้หันมันก็มีถนนลงไป มาดามปะ มันเป็นอีหยังบ่รู้มันเนี่ยเนี่ย เป็นคลองพี่น้องไปดูเผื่อมีปลา ถ้ามีปลานี่หวาย เลือดแห้งเลย เนาะ น่าจะมีปลา ใช่ปะ ย่างไหวบ่ มันไกล อุ้ยหมองหันงามมาร่างการงานสร้างค่ะดอกไม้ ผักบุ้งพุ่นนะเว้ย ดงผักบุ้งกับพ่อจะอึดจักอยาก เลิศ สวยมากเลยค่ะพี่น้องคะเห็นไหม เนี่ย สวยสวยสวยจ้านี่ถ่ายรูปเลย ไปเบิ่งดูเพื่อผักบุ้งเราขึ้นแล้วเนาะ เผื่อตรงนี้ขึ้นแล้วทำไงอ่ะได้เก็บมั้ย แดดก็มาใครอยู่มีเฮือนคนน่ะสิ ที่เป็นตาหยา ยางมาทัวถีบทัวแดน ปานเคยมาบ่เคยมาเลย <laughs> มาดามขาลุย นี่ดงผักบุ้ง อุ้ยดงนี่เลิศแห้ง มันอยู่ในดงไหม ถ้ามันขึ้นเนี่ยนะเนาะ สุดยอดอีหลีเลยนะ มีบ่ บ้านขึ้นไหม ยังไม่ขึ้นอะไรเลยมาดูสิ แต่ว่าไอ้ ดงที่เคยมาเก็บก็พี่จอยขึ้นแล้วจ้ะจอหน่อยๆซ้ำจอมกอยนี่แหละเห็นแล้ว มองเห็นแล้วแต่นี่ยังไม่ขึ้นจ้ะ ว่าเป็นอย่างเขามาเห็นไว้ก็ดี เนาะ มาดูไว้ก็ดีนี่ดงใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย เนี่ยตึง นั่นน่ะห้วยหนองคลองบึงจะได้กับมีป่าพ่อแม่พี่น้องร้อยเปอร์เซ็นต์ มีป่ามีมีแท้ เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เพื่อเห็นป่า แล้วก็ถ้าพ่อคนนี่ ขอเลย ขอเก็บเลยเลยเพิ่นขอจับบ่แม่นขอเก็บ ไม่ต้องขอก็ได้ดอก แต่ก็ขอก็ดี คิดว่ามันมีป่าจ้ะ เนาะ เนี่ยน้ำแบบนี้ ป่าตัวที่โพแพทตักเพิ่นอาศัยอยู่ในในในน้ำแบบนี้ล่ะ มันบ่แม่นน้ำทะเลเด้อมันเป็นน้ำจืด อุ้ยอย่าบอกได้ว่าเห็ดเต็มต้นนะนะ คือเห็ดเพิ่น อืม มีแท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ มีป่าพ่อแม่พี่น้อง ตรงนี้มันเป็นหมองเฮือนพระเจ้า เข้าไปบ่ได้ดอก มันมีบ้านคนอยู่ โอ้นั่นน่ะเห็ดอีหลีพี่น้อง คุณน่ะ เทิงเทิงปลายนะเห็ดจ้ะเห็ด เห็ดนะคะ คนยางมาปิดก่อนเผื่อเพิ่นบ่อยากให้เฮา นั่นน่ะพี่น้องเห็นบ่เป็ดแล้วหากินอยู่น่ะแพทคิดว่าน่าจะมีป่า คิดว่าน่าจะมีป่าเห็นบ่ เป็ดแล้วมุดหากินมันเป็นคลองมาจากไอ้แม่น้ำไอ้บึงน้ำเมื่อกี้นั่นล่ะจ้ะเนาะคิดว่าน่าจะมีป่า คนก็ต้องมันไหลลงไปสู่ทะเลเด้ตัวนั้นเนาะ เฮาก็บ่มั่นใจดอกจ้ะเดาเอา เอาละจ้ะสำรวจ สำรวจถี่ถ้วนแล้วไม่เห็นปลาสักตัว พามาปีนเขาต่อ แต่มีเห็ดนางรมบ่ บ่มีมีแต่เห็ดเกือกมา งานตัดไปหนีดีกว่า มันค่อยงาม แต่ว่าเพิ่นตัดนอนนอนไว้จังซี่ อีกไม่กี่ปี เห็ดมันก็ขึ้นได้ มาย่างป่ามันก็สดชื่น สดชื่นแจ่มใสมาก อืม งาม คุณนะงามกระดอกกระเดีย อวดอีกแล้ว อวดดอกไม้อีกแล้ว <laughs> เขาเอิ่นดอกอหย่างว่าสิหา เฮ้ย ลืมตลอดกาลคุณนะ งามสุดยอดพี่น้องจ๋า เนาะ เจ้าคืองามแท้ นี่จักหน่อยเดี๋ยวสิพามาเก็บ เนี่ยผักสะเดา <laughs> เนี่ยจักหน่อย เดี๋ยวพามาเก็บหลายหลาย ซอยมาดามจำนี่ได้อพี่น้องลางเทื่อลืมนี่ มูเจ้าเบิ่งนี่ ยอดสะเดางามคักเห็นบ่ ยอดสะเดาทั้งนั้น ตั้งซื้อแล้วก็เก็บกินอีกแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็ว่าอีกมันบ่แม่นยอดสะเดานี่มันต้นนี้ <laughs> สะเดาฝรั่ง โอ้ย แต่ยางลัดลงไปหัน จุดที่เพิ่นเคยมีผักเสียน ไปเบิ่งดูมันสิมีบ่ ปีที่แล้วก็ไม่ได้เก็บนะตรงเนี้ย มันไม่มี ปีนี้ให้ได้เก็บนะ มาเบิ่งไว้ก่อนก็ยังดี เพราะว่ามักมักมันอยู่ในจุดสูงสูงสิ มันบ่ค่อยมีคนมาย่างกับหมา แดดมาแล้วจ้านั่นก็ฝนตกนั่นก็แดดออกนั่นก็ลูกเห็บตกปวดปะปวดปะ มาดามก็ใส่สูทเต็มยศยานหนาว ที่ไหนได้เริ่มร้อนแล้วจ้ะ เริ่มร้อนแล้ว ไปแดงได้หรอ แม่นบ่ล่ะ เจ้ามาถือหมองบ่ล่ะมาดาม จำหมองผิดยางตกเขาเด้ กิ่งคุณลุนคุณลุนเด้เนี่ยนะ นี่งามโพดโพดเนาะจ้ะเนาะ เอาอีกแล้วถ่ายรูปอีกแล้วเอ้ยถ่ายไปเลย งามแบบเนี้ยต้องถ่าย อืม ของมันคือหกแท้ มันบ่แม่นตัวนี้ ไม่ใช่ปะ เออบ่แม่นพี่น้องมาผิดหม่องแล้ว ยังกลับไปทางพุ่น ตกเขา พุ่นน่ะล่มคักล่มแน่อุ้ย ทะเลพุ่นน่ะเห็นบ่ เก็บบ่ได้ละหอย มันล่ม กะจุดนี่บ่แม่นบ่ จุดนี่แหละถ้าจำบ่ผิด ผักเสียน แต่มันบ่มีพี่น้องมันบ่ขึ้น หกสุดใจ จุดนี้ละมาสิมากับลูก แม่นแม่นจุดนี้ล่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ขึ้น นึกว่าแต่ของมาผิดทาง หกคักแท้ปีนี้โอ้ยน้ำเกี่ยวค่ะ อืม เนี่ยปกติแพทมาเก็บนี่แหละกะลูก ไม่ขึ้นเลย เนี่ยบ่บ่มี เราไปใส่เบิดอยู่นี่ ปีที่แล้วก็บ่ได้มาเก็บนะ เสียไปใส่เบิด โอ้ยแล้วก็ล่างขึ้นพี่น้อง แมนเบียแล้วบ่ล่ะบ่คือนะบ่แมนบ่แมน นี่ บ่แมนนี่เป็นผักลืมผัว ผักลืมผัว บ่แมนผักเสียนบ่แมนผักเสียน ผักเสียนมันสิอีกแบบหนึ่งนะ โอ้ยเงยหน้าขึ้นพูนะ ขาวจูนพูนงามสุดยอด เฮ้ย ไม่เสียใจเลย บ่ได้เก็บ ก็บ่เป็นหยังพามาเบิ่งกับฟิน สุดยอดความฟินเลยนะพุ่นนะ พามาเบิ่งดอกไม้มาเบิ่ง ทำเลเก็บผักบุ้งไว้ ผักเสียนส่งหายาผักปีนี้ บ่ค่อยขึ้นไหม ขึ้นเป็นบางจุด จุดที่ขึ้นหลายก็ติดริมถนนเลย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผักบุ้งอีกจุดหนึ่งเนาะ เริ่มร้อนแล้วจ้ะ เริ่มร้อนแล้ว นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าดงที่แพทว่าแพทเคยมาเก็บก็คือจอย นี่เบิ่งเพิ่นกำลังจอขึ้นจังซี่แล้วก็ดงอีกดงหนึ่ง ที่แพทไปเบิ่งมื้อนั้นคือกันก็กำลังขึ้นซ้ำนี่จ้ะยังยังพันได้แบบว่า คือสิซ้ำกันเบิดนั่นแหละเห็นเห็นแต่นอเพิ่นแดงแดงเด้งๆเนาะนี่ นี่จ้ะ ดงผักบุ้งของเราเนาะ ไปคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี่แหละจ้ะให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นเพิ่นจักหน่อยนี่ นี่เห็นบ่มันยังเก็บบ้านใดเด้อจ้ะเด้อนั่นแดงๆหน่อยๆน่ะขอบคุณหลายๆเด้อที่มาย่างป่ากับ MADAM HED MUSHROOM เด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุก Like ทุกแชร์ที่เป็นกำลังใจให้แพทกับพี่จอยเด้อจ้ะเด้อ อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งเนี่ยดอกไม้เต็มอยู่พุ่นน่ะเหลืองงามคักเนาะ ไปแล้วจ้ารักนะตุ๊ดๆสวัสดีจ้าบ๊ายบายเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องม่วนคือเก่าจ้ะม่วนม่วน มาอย่างธรรมชาติอดบ่ได้เขาคือเก่าป่าก็ได้